สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่คุณเองเนี่ยดูได้รับความนิยมได้ดีเลยนะครับการจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานช่องทางโอกาสกับเรื่องของการงานดีนะครับถ้าจะมีอะไรที่ต้องระวังก็คือเรื่องเดือนนี้เนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินใช้ทองของคุณนะครับบางทีมันจะทำให้คุณมีความวู่วามมีความใจเร็วนะครับก็ใช้จ่ายเงินเยอะหน่อยนะครับและบางทีอาจจะใช้ไปกับเรื่องของคนอื่นด้วยซ้ำอันนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลว่าในเดือนกรกฎาคม 2567 เนี่ยชาวลัคนาตุลจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยในทุกๆต้นคลิปนะครับว่าอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มมาเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนของชาวลัคนาราศีตุลก็คือดาวศุกร์นะครับเดือนนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยนะครับจนถึงวันที่8เนี่ยดาวตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะนะครับซึ่งเวลาดาวตัวเราไปอยู่ในภพสุภะที่แปลว่าความเจริญความสะดวกสบายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเรื่องของบุญกุศลนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงที่ถือว่ามันดูมีความ สะดวกสบายนะครับกับเรื่องส่วนตัวของคุณได้ดีนะครับถามว่าถ้าจะมีอะไรให้มันต้องร้อนใจอยู่บ้างนะครับโดยจากการที่ดาวพฤหัสไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะที่เป็นพินทุบาทเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องของหนี้สินอะไรที่มันมีเหตุให้ร้อนใจกังวลใจหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก็มีความกังวลอยู่บ้างนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่มันมีเหตุให้คาใจให้ร้อนใจอยู่แล้วนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับในเดือนนี้จากการที่ดาวเสาร์เนี่ยเขาเดินถอยหลังตั้งแต่ต้นเดือนไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นดาวเสาร์เนี่ยทำหน้าที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพันธุใครที่อยู่ในจุดที่จะตัดสินใจอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสร้างบ้านทำบ้านซื้อบ้านอะไรต่างๆเนี่ยช่วงนี้มันอาจจะดูมีความล่าช้ากับ การ กระทำหรือกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับถ้าที่สร้างอยู่ก็จะมีเกณฑ์กับความล่าช้าความอืดอื้อนะครับหรือจะตัดสินใจอะไรที่เกี่ยวกับจะซื้อจะขายอะไรเนี่ยนะครับมันก็จะมีเหตุของความต้องรอล่าช้าที่เกิดขึ้นได้ใครที่อยู่ในวัยเรียนช่วงนี้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนก็จะดูอืดอื้อดูขี้เกียจหน่อยประมาณนั้นนะครับแต่ถ้ามองในเฉพาะเรื่องส่วนตัวของคุณเนี่ยดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอยู่ในจุดที่ดีนะและก็อยู่กับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเรื่องของโชคลาภนะครับซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยในช่วงที่เขาอยู่ด้วยกันนะครับในช่วง ก่อนวันที่9เนี่ยนะครับแสดงว่าคุณเองก็ยังมีความสะดวกสบายและก็เกิดความสำเร็จกับสิ่งต่างๆที่ทำได้ดีนะครับคราวนี้เดี๋ยวพอดาวย้ายนะครับวันที่9เนี่ยดาวศุกร์ดาวตัวตนของคุณก็ย้ายไปอยู่ในเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นคุณก็จะเริ่มไปโฟกัสกับเรื่องของงานมองช่องทางอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานต้องไปจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับแต่ดาวศุกร์เวลามาอยู่ตรงนี้เนี่ยครับมันเป็นข้อดีคือดาวเขาได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคเพราะฉะนั้นเวลาดาวตัวเองได้ราชาโชคมันทำให้เวลาคุณทำอะไรเนี่ยคุณได้รับความนิยมคุณเป็นที่รักใคร่คุณได้รับการตอบรับเพราะฉะนั้นมันจะส่งผลให้ตัวคุณเองดู popular ได้รับความนิยมดีแถมดาวศุกร์ไปเจอดาวพุธที่เป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะครับไปเจอกันในราศีกรกฎราศีต้นธาตุน้ำเนี่ยมันก็ได้คู่อสีติธาตุส่งผลให้คุณเองเนี่ยปรับกับเรื่องต่างๆได้ดีนะครับมองช่องทางอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ดีแล้วก็มีเสน่ห์ด้วยนะครับคราวนี้ดาวที่จะย้ายตามมาก็คือพอวันที่ 13 นะครับดาวอังคารก็จะย้ายซึ่งดาวอังคารเนี่ยทำหน้าที่เป็นเรื่องความรักและก็เรื่องของการเงินว่าดาวเนี่ยย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะดาวอังคารตกมรณะมันไม่ค่อยดีมันต้องระวังเรื่องของความวู่วามความมุทะลุนะครับการตัดสินใจอะไรที่มันดูบ้าบินวู่วามอันนั้นคุณก็ต้องระวังนะครับคือต้องแยกนะตัวเองอยู่ในจุดที่ได้รับความนิยมแต่เรื่องการเงินนะครับเรื่องของความรักเนี่ยมันไปอยู่ในจุดที่ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายอะไรเยอะเพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวตัวคุณได้รับความนิยมไม่ค่อยมีใครขัดอะไรคุณคุณก็ต้องระวังเอาเองเพราะดาวมันเป็นพินทุบาทคุณต้องระวังในส่วนนั้นเดี๋ยวไปพูดในเรื่องของการเงินอีกทีนะครับคราวนี้เดี๋ยวพอดาวย้ายวันที่16อีกนะครับ16กลางคืนเนี่ยดาวอาทิตย์ก็จะย้ายมาสัมพันธ์กับดาวตัวคุณซึ่งดาวอาทิตย์เวลามาอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับแปลว่ามีความยิ่งใหญ่ดาวอาทิตย์มาจากเรื่องโชคลาภเพราะฉะนั้นดาวมาสัมพันธ์กับตัวคุณและเป็นคู่สมพลกันเนี่ยมันส่งผลให้นอกจากเรื่องของการงานนะครับเพราะดาวมาเจอกันในเรื่องการงานมันมีเกณฑ์ที่จะได้งานอะไรใหญ่ๆเข้ามาด้วยนะครับคุณก็อาจจะมีเกณฑ์กับการมีโชคลาภใหญ่ๆได้เหมือนกันถึงแม้เวลาดาวได้ตำแหน่งมหาจักรเนี่ยการได้อะไรเข้ามาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ง่ายแต่มันจะเป็นอะไรที่มันใหญ่ๆที่จะได้เข้ามาในจังหวะนี้ และเดี๋ยวพอวันที่24นะครับดาวพุธเขาก็จะเดินถอยหลังไปจนถึงวันที่11 สิงหาเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวพุธเดินถอยหลังอาจจะส่งผลให้เรื่องของการที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนกับเรื่องของการงานมันมีเกณฑ์กับการล่าช้าลงไปบ้างแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะเพราะดาวเขาอยู่กับดาวที่ดีและยังอยู่ในช่องที่ดีไม่ได้ไปอยู่ในภพเรือนไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเกณฑ์กับการได้รับการสนับสนุนช้าลงไปหน่อยนึงบ้างนะครับ มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ 12เนี่ยนะครับดาวการเงินของคุณไปอยู่ในบ้านตัวเองแต่ไปอยู่ในบ้านตัวเองในคำว่าปัตตนิเพราะฉะนั้นดาวการเงินแข็งแรงมันมีช่องทางการเงินที่จะเข้ามาได้ดีไม่ว่าจะเป็นช่องทางการเงินที่เกิดจากการที่คุณจัดการเองหรือบางทีเนี่ยการที่จะมีเกณฑ์กับการได้ส่วนแบ่งหรือคู่นำพาช่องทางการเงินหุ้นส่วนนำพาเรื่องของการเงินอะไรต่างๆนะครับมีคนมาร่วมกับเรื่องธุรกิจเรื่องของการเงินเนี่ยเวลาดาวมันแข็งแรงก็จะส่งผลดีกับเรื่องธุรกิจเรื่องการเงินของคุณที่มีโอกาสกับการเข้ามาได้ต่อเนื่องได้ดีนะครับแต่เดี๋ยวพอดาวต่างๆย้ายวันที่9ดาวศุกร์ย้ายตัวคุณไป มีคุณสมบัติดีกับเรื่องของการจัดการเรื่องของการงานได้รับความนิยมอันนั้นก็เป็นจุดที่ดีนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่ 13 ดาวการเงินของคุณก็จะย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะดาวอังคารตกมรณะเป็นพินทุบาทจุดที่ต้องระวังอันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นเรื่องเงินนะแต่ว่ามันจะเป็นจังหวะที่คุณเองทำอะไรดูมีความมุทะลุดูมีความใจเร็วนะครับดูมีความวู่วามซึ่งพอดาวอังคารเป็นเรื่องของการเงินของคุณด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะเป็นจังหวะที่แบบใช้จ่ายเงินเร็วนะครับและดาวเนี่ยดาวการเงินไปอยู่ในคำว่ามรณะมันก็แปลว่ามันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับดาวเนี่ยไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองเป็นปะเพราะฉะนั้นบางทีนอกจากใช้จ่ายเงินเรื่องตัวเองแล้วเนี่ยมันยังมีเกณฑ์ไปใช้จ่ายเงินกับเรื่องของคนอื่นด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นในจังหวะอย่างที่บอกครับในจังหวะที่ตัวคุณเองได้รับความนิยมคุณจะทำอะไรคนให้การตอบรับนะครับเขาก็อาจจะไม่ได้ขัดกับเรื่องของการเงินของคุณนะครับคุณจะใช้จ่ายยังไงเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังเอาเองนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะที่ดาวการเงินไปตกนะครับมรณะมันกลายเป็นมีดาวที่เป็นพินทุบาทอยู่2ดวงเลยในจังหวะนี้นะครับแต่ถามว่ามันมีมุมดีบ้างไหมกับเรื่องของการเงินมันก็ยังพอมีมุมที่แบบมุมเข้ามาของการเงินได้อยู่นะครับเพราะว่าไอ้ดาวอังคารเวลาไปอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นประแต่ดาวเนี่ยมันได้ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นดาวการเงินได้ราชาโชคมันยังมีโอกาสกับการได้เงินอยู่เพียงแต่ว่าดาวการเงินเป็นประถ้ามันจะได้อะไรเข้ามาบางทีมันอาจจะเป็นการเงินที่มันผ่านคนอื่นเข้ามานะครับหรือธุรกิจที่คนอื่นเขายื่นมาโยนมาให้อะไรแบบนี้ในจังหวะนี้มันก็ยังมีโอกาสได้อยู่และดาวการเงินไปอยู่ในคำว่ามรณะและได้ราชาโชคบางทีมันมีเกณฑ์ที่จะได้เงินอะไรที่มันเป็นพวกเงินชดเชยเงินประกันอะไรในจังหวะนี้นะครับที่หรือเงินเก่าที่มันค้างอยู่เนี่ยมันมีโอกาสกับการจะได้เข้ามาด้วยเช่นกัน ส่วนการที่ดาวพฤหัสเป็นพินทุบาทนะครับมาจากคำว่าอรินะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของหนี้สินอะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องให้คุณต้องร้อนใจอยู่แล้วและก็เวลาดาวการเงินไปตกมรณะและสัมพันธ์กับดาวอริเพราะฉะนั้นบางทีเงินที่คุณได้เข้ามาเนี่ยครับไอ้เรื่องของความที่คุณจะต้องใช้จ่ายไปก็เรื่องของการเคลียร์กับเรื่องของหนี้สินนี่แหละ เพราะฉะนั้นเวลาดาวการเงินของคุณไปอยู่ในคำว่ามรณะนะครับแต่ยังได้ราชาโชคเนี่ยในมุมที่ดีก็คือถ้าคุณจะโฟกัสกับเรื่องของธุรกิจเรื่องของช่องทางการเงินคุณอาจจะไปโฟกัสกับกลุ่มลูกค้าเก่าๆนะครับเพราะมรณะแปลว่าเก่าก็ได้หรือมรณะแปลว่าไกลนะครับก็อาจจะบางทีโฟกัสกับกลุ่มลูกค้าต่างประเทศลูกค้าไกลๆอะไรแบบนี้นะครับก็ยังมีเกณฑ์ที่จะ เป็นช่องทางการเข้าการเงินของคุณได้ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวจันทร์นะครับแต่ในเดือนนี้จะมีดาวทยอยเข้ามาอยู่ในเรื่องการงานของชาวลัคนาตุลหลายดวงนะครับเริ่มตั้งแต่ดาวพุธที่มาอยู่เนี่ยนะครับทั้งเดือนเลยดาวพุธเนี่ยทำหน้าที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะที่แปลว่าการส่งเสริมการสนับสนุนการเติบโตอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นยังได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานได้ดีนะครับส่วนดาวพุธมาจากคำว่าวินาศด้วยเพราะฉะนั้นงานที่เข้ามามันก็จะมีงานด่วนๆเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวพอวันที่9นะครับดาวศุกร์ดาวตัวคุณก็ย้ายมาอยู่ในเรื่องการงานดาวเนี่ยมาได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับและได้คู่อสีติธาตุในช่องการงานเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับความนิยมได้รับการตอบรับเวลาทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของงานหรือกิจกรรมที่คุณทำเนี่ยมันก็จะได้รับการตอบรับได้ดีซึ่งอันนี้ก็ส่งผลดีกับงานหรือกิจกรรมที่คุณทำในเดือนนี้ด้วยนะครับดาวศุกร์มาจากคำว่ามรณะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสกับเรื่องของงานเก่าๆที่จะกลับมาลูกค้าเก่าๆนะครับ กลุ่มงานเก่าๆที่เข้ามาได้ดีด้วยเช่นกันหรืองานที่เกี่ยวกับสายต่างประเทศงานที่ไปเกี่ยวกับด้านสายสุขภาพอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีโอกาสกับการเข้ามาได้ดีนะครับพอ13 ดาวอังคารดาวการเงินของคุณย้ายไปอยู่ในคำว่ามรณะนะครับก็จุดที่ต้องระวังค่าใช้จ่ายก็ต้องระวังไปแต่อย่างที่บอกไปว่าการเงินมันอาจจะได้อะไรจากเงินกลุ่มลูกค้าไกลๆกลุ่มลูกค้าเก่าๆซึ่งการเงินไปอยู่ในคำว่ามรณะและดาวศุกร์มรณะมาอยู่ในเรื่องการงานและได้ราชาโชคเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสอย่างที่บอกครับก็ให้โฟกัสกลุ่มงานเก่ากลุ่มลูกค้าเก่ากลุ่มงานไกลๆไกลก็ต้องยอมในช่วงนี้เพราะมันมีผลดีทั้งกับเรื่องงานและก็เรื่องเงินของคุณ และเดี๋ยวพอ 16 ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรื่องการงานด้วย ซึ่งดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับ แปลว่ายิ่งใหญ่ และมาจากคำว่าลาภะโชคลาภเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสกับการได้รับโชคลาภอะไรใหญ่ ๆ ในงานนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสกับงานใหญ่ ๆ ที่จะได้รับที่จะเกิดความสำเร็จอะไรใหญ่ ๆ ในช่วงนี้ถึงแม้ดาวโชคลาภมาอยู่ตรงนี้ได้มหาจักรมันอาจจะไม่ได้สำเร็จง่ายนักนะครับ แต่มันก็จะถ้าสำเร็จมันก็ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็ในมุมที่ดีอย่างน้อยตัวคุณทำอะไรเนี่ยมันได้รับการตอบรับได้รับความนิยม มันก็อาจจะทำให้มีเกณฑ์ที่จะถึงแม้จะดูต้องฝ่าฟันหน่อย แต่มันก็ยังมีโอกาสที่จะเพิ่มโอกาสความสำเร็จกับเรื่องการงานได้ง่ายเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับ คราวนี้ถ้ามาดูจังหวะที่แบบเด่นๆกับเรื่องของการงานนะครับ ก็ในช่วงต้นเดือนเลยนะครับ วันที่1นะครับจนถึงวันที่ 2 ก่อน 11:19 น.เนี่ยดาวการงานนะครับอยู่ในจุดนี้นะครับได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับได้ตำแหน่งอุจจาวิราชเล็งกับตัวคุณ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการงานเข้ามาได้ดีอยู่แล้วนะครับ อาจจะเป็นงานที่จะต้องไปร่วมหรือมีคนคู่มีส่วนกับการนำพาเรื่องของการงานได้ดีในช่วงต้นเดือน วันที่4นะครับตั้งแต่ 15:18 น.จนถึงวันที่6นะครับจังหวะนั้นเนี่ยดาวการงานไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะและดาวจันทร์ไปอยู่บ้านดาวพุธดาวพุธอยู่บ้านดาวจันทร์สลับบ้านกันเพราะฉะนั้นจังหวะนี้งานจะได้รับการสนับสนุนงานจะได้รับการส่งเสริมงานจะได้รับการมอบหมายการให้โอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดี7-8นะครับดาวการงานมาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรนะครับแถมดาวจันทร์มาเจอดาวพุธที่เป็นคู่มิตรกันเพราะฉะนั้นการทำอะไรนะครับในเรื่องการงานของคุณเนี่ยจะมีมิตรที่ดีที่มาคอยช่วยด้วยวันที่ 9 ถึงวันที่ 11 ก่อน 16:09 น.นะครับดาวการงานไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะเพราะฉะนั้นดาวจันทร์มาอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์เพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสกับการมีโชคลาภกับเรื่องของการงานได้ดีนะครับในขณะที่ดาวโชคลาภเองเนี่ยนะครับก็ได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่มีเกณฑ์กับการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วนะครับในช่วงนี้และวันที่ 11 ตั้งแต่ 16:09 น.จนถึงวันที่ 13 นะครับดาวโชคลาภไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศจริงๆมันอาจจะแปลว่าควรจะนิ่งๆเนาะแต่จังหวะนี้เนี่ยดาวจันทร์ไปอยู่บ้านดาวพุธในขณะที่ดาวพุธยังอยู่บ้านดาวจันทร์สลับบ้านกันเพราะฉะนั้นมันยังส่งผลดีถ้าเกิดใครโดยเฉพาะใครที่อยู่ในสายงานต่างประเทศสายงานออนไลน์อะไรแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นงานด้านนั้นได้ดีแต่ถ้าเกิด ทั่วๆไปนะครับใครที่ไม่ได้อยู่ในสายงานต่างประเทศหรือด้านออนไลน์เนี่ยช่วงนี้นะครับมันก็จะมีงานด่วนมีงานแทรกเข้ามานั่นแหละครับแต่ว่ามันก็จะมีโอกาสดีกับเรื่องของการงานวันที่ 14 จนถึงวันที่ 16 ก่อน 14:49 น.นะครับดาวการงานทับตัวเพราะฉะนั้นมีจังหวะที่จะมีงานเข้ามาได้ดีแถมจังหวะนี้จันทร์อยู่บ้านศุกร์ศุกร์อยู่บ้านจันทร์สลับบ้านกันนะครับและดาวศุกร์ตัวคุณเองก็เป็นราชาโชคแล้วด้วยนะครับก็ยิ่งส่งผลดีกับเรื่องของการงานกับสิ่งที่คุณทำได้ดี 27 ตั้งแต่ 16:42 น.จนถึง 29 นะครับดาวการงานจะมาเล็งตัวคุณอีกจังหวะหนึ่งในจังหวะนั้นได้ตำแหน่งมหาจักรได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนั้นเนี่ยงานที่ได้ก็จะเป็นงานใหญ่ด้วยนะครับแถมจังหวะนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวโชคลาภก็มาได้ตำแหน่งมหาจักรในเรื่องการงานแล้วเพราะฉะนั้นช่วงปลายเดือนเนี่ยงานที่ได้เนี่ยจะเป็นงานแบบงานบิ๊กงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ๆเลย ส่วนช่วงวันที่ 30 ถึงวันที่ 31 นะครับดาวการงานนะครับดาวจันทร์ไปอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งอุดนะครับจริงๆเป็นจุดที่เด่นนะแต่ว่าดาวจันทร์เนี่ยมันไปตกมรณะมันเป็นพินทุบาทเพราะฉะนั้นจังหวะนั้นมันจะเป็นจังหวะที่ดาวเนี่ยเป็นพินทุบาท3ดวงเลยนะครับซึ่งจุดที่ต้องระวังนะครับจริงๆมันยังส่งผลดีกับเรื่องงานแหละนะครับแต่ว่าจุดที่ต้องระวังก็คือบางทีความวู่วามของคุณความไม่ละเอียดถี่ถ้วนของคุณนะครับมันอาจจะส่งผลเสียกับเรื่องของการงานได้เหมือนกันนะครับคือมุมดีกับการงานโดยภาพรวมยังดีแต่ว่ามันมีเรื่องให้ต้องระวังอยู่บ้างเหมือนกันในช่วงปลายเดือน มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักคือดาวอังคารนะครับเดือนนี้เนี่ยช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ 12 นะดาวความรักอยู่ในบ้านตัวเองแข็งแรงคู่ของคุณก็มีความเป็นตัวของเขาเองได้ดีนะครับและดาวเนี่ยสัมพันธ์ดีกับตัวคุณแสดงว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักมันอยู่ในมุมหรืออารมณ์ที่ดีกับเรื่องของความรักความรู้สึกสำหรับคุณนะครับคือเดือนนี้เนี่ยตัวคุณเองเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยดูมีเสน่ห์ดีทำอะไรดูได้รับความนิยมดีนะครับยิ่งตั้งแต่วันที่ 9 ไปที่ดาวตัวเองไปได้คู่อสีติธาตุน้ำเนี่ยนะครับและได้ราชาโชคมันทำให้คุณดูได้รับความนิยมกับสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วนะครับแต่ในเรื่องของความรักนะครับพอวันที่ 13เนี่ยดาวอังคารที่ย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะที่มันเป็นพินทุบาทเนี่ยนะครับจังหวะนี้มันอาจจะมีเหตุให้ต้องแบบเหมือน เป็นจังหวะที่จะต้องห่างกันกับคู่ก็ได้นะอาจจะต้องไปทำอะไรมีกิจกรรมอะไรที่ต้องไปทำในที่ไกลนะครับต้องห่างกันในช่วงนี้นะครับหรือในมุมที่อาจจะต้องใส่ใจหน่อยก็คืออาจจะมีจังหวะที่คู่ของคุณมีเกณฑ์กับการป่วยได้นะครับเพราะว่าดาวไปอยู่ในคำว่ามรณะแล้วก็ไปสัมพันธ์กับดาวพฤหัสที่เป็นคำว่าอริหรือเขาอาจจะมีเกณฑ์กับการไปตรวจสุขภาพอะไรที่มันเป็นจังหวะนี้นะครับก็ถ้าใส่ใจดูแลก็ถือว่าเป็นช่วงที่ ส่งผลดีกับความรู้สึกของคู่นะส่งผลดีกับความรู้สึกของเขานะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาดาวความรักมันไปอยู่ในคำว่ามรณะเนี่ยนะครับสำหรับคุณเองอาจจะรู้สึกบางทีอาจจะดูมีความเบื่อเบื่อหรือมีความห่างๆกันบ้างนะครับกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่เกี่ยวกับคู่ แต่ถือว่าดาวเนี่ยเขายังเจอกับดาวดีนะเขายังไปเจอกับดาวพฤหัสที่เป็นคู่สมพลกันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลเสียอะไรกับเรื่องของความรักมากนักนะครับแต่ว่าไอ้ช่วงปลายเดือนที่ผมบอกว่าเดี๋ยวดาวจันทร์จะมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้ว มันเป็นพินทุบาททั้ง3ดวงเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นบางทีการที่ไปโฟกัสอะไรกับเรื่องของการงานนะครับหรือดาวจันทร์ตกมรณะเนี่ยบางทีมันเขาเรียกว่าไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยดูแลไม่ค่อย take care เนี่ยนะครับมันอาจจะมีเหตุให้รู้สึกแบบน้อยอกน้อยใจกับเรื่องของความรักได้เหมือนกันนะครับเหมือนกับคู่เขาก็จะมีเกณฑ์กับการน้อยใจคุณนะเพราะอย่างที่บอกว่าคุณเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะในเดือนนี้คุณค่อนข้างได้รับความนิยมจากคนอื่นคนรอบข้างอะไรต่างๆได้ดีนะครับสำหรับคนโสดนะครับการที่ดาวตัวคุณเดือนนี้มีเสน่ห์แน่นอนครับคุณก็จะบริหารเสน่ห์ให้ดีแหละนะครับแต่ว่าในช่วงที่ดีกับเรื่องความรักของคุณก็คือช่วงต้นเดือนนะครับก่อน 13เนี่ยที่ดาวความรักแข็งแรงอยู่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นช่วงที่แบบมีโอกาสถ้าเกิดมีใครมาปฏิสัมพันธ์เนี่ยมันจะดูมีความชัดเจนกับการแสดงออกของเขาได้ดีดูมีความตั้งอกตั้งใจมั่นใจกับการที่จะเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณในมุมที่ดีนะครับแต่ถ้าตั้งแต่ 13 ไปแล้วเนี่ยพอดาวอังคารไปตกมรณะดาวความรักตกมรณะเนี่ยนะครับมันอาจจะแบบเหมือนกับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสภาวะหรือสถานะของความรักเนี่ยมันพร้อมที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะครับแต่มันก็จะยังมีเข้ามาเพราะดาวเนี่ยมันได้ตำแหน่งราชาโชคเพียงแต่ว่ามันไปอยู่ในคำว่ามรณะมันยังมั่นใจไม่ได้มันยังมีโอกาสกับการพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีช่วงต้นเดือนถือว่าอยู่ในจุดที่ดีกับความรักสำหรับคนโสดมากกว่า มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวอาทิตย์นะครับซึ่งในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ 16 กลางคืนเนี่ยดาวโชคลาภไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะนะครับแล้วก็ในช่วงก่อนวันที่9เนี่ยก็มีดาวศุกร์ที่เป็นดาวตัวคุณไปร่วมอยู่ด้วยนะครับซึ่งดาวอาทิตย์เวลาอยู่ตำแหน่งนี้ดาวมันได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับเพราะฉะนั้นดาวโชคลาภไปมีคุณสมบัติดีในคำว่าสุภะมันแปลว่าคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์กับการจะได้รับเกียรติรางวัลได้รับการยกย่องอะไรต่างๆได้ดีนะครับเป็นที่นิยมชมชอบและยิ่งพอวันที่9เนี่ยการที่ดาวศุกร์ดาวตัวคุณเนี่ยมาได้ราชาโชคในเรื่องของการงานนั่นก็เลยส่งผลให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานคุณก็ทำได้ดีด้วยนะครับ มันก็เลยมีโอกาสกับการได้รับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการโปรโมทกับเรื่องของการงานด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นโชคลาภที่เรื่องของการเจริญเติบโตหรือการได้รับเกียรติได้รับการยกย่องนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องส่วนตัวหรืออะไรที่เกี่ยวกับการทำงานของคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับและเดี๋ยวพอ 16 ดาวโชคลาภเนี่ยย้ายมาอยู่ในเรื่องของการงานดาวยังมาสัมพันธ์กับดาวตัวคุณนะครับเป็นดาวที่ดีต่อกันเป็นคู่สมพลกันและดาวอาทิตย์เวลามาอยู่ตรงนี้ยังได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับถึงแม้เวลาดาวได้ตำแหน่งมหาจักรการได้โชคลาภหรือการจะสำเร็จอะไรอาจจะไม่ได้ง่ายเท่าเดิมตอนเป็นราชาโชคแล้วแต่นะครับมันถ้าฝ่าฟันถ้าลุยเนี่ยมันสำเร็จเนี่ยมันจะสำเร็จใหญ่ๆเพราะฉะนั้นในจังหวะนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสกับการสำเร็จอะไรหรือได้โชคลาภจากเรื่องของการงานใหญ่ๆที่จะมีแนวโน้มกับการเกิดขึ้นได้ในเรื่องของการงาน หรือมันเป็นลักษณะว่ากิจกรรมที่คุณทำนะครับยิ่งคุณทำก็จะมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จได้ดีนะครับเพราะอย่างที่บอกมันเป็นคู่สมพลกันนะครับคราวนี้สำหรับนักเสี่ยงโชคก็ในเดือนนี้เนี่ยถือว่าดาวโชคลาภของคุณมีคุณสมบัติดีแล้วก็ยังสัมพันธ์กับตัวคุณตลอดเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า 1-16 กลางคืนเนี่ยดาวโชคลาภนะครับอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณจะเสี่ยงอะไรเนี่ยนะครับสุภะแปลว่าครูบาอาจารย์ความเจริญบุญกุศลนะเพราะฉะนั้น จากตัวเลขจากการทำบุญหรือ ตัวเลขที่ได้จากครูบาอาจารย์อะไรแบบนี้เหมาะกับการที่จะมีโชคลาภกับคุณในช่วงก่อน 16 กลางคืนนะครับส่วนพอวันที่ 16 กลางคืนไปแล้วเนี่ยนะครับดาวโชคลาภมาอยู่ในเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเสี่ยงโชคอะไรเนี่ยคุณก็อาจจะต้องไปหาความสัมพันธ์กับเรื่องของงานเช่นสถานที่เลขที่ที่คุณไปทำงานอะไรแบบนี้หรือการซื้อเสี่ยงโชคในที่ทำงานอะไรแบบนี้นะครับก็จะเพิ่มโอกาสกับการมีโชคลาภของคุณได้ดีนะครับและมันมีเกณฑ์ที่จะเป็นโชคลาภใหญ่ด้วยนะเพราะดาวได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับก็ขอให้มีโชคใหญ่ๆสำหรับชาวลัคนาตุล และนี่ก็คือการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ